พวกที่ฉันจ้างมันหายไปไหนกันหมดละพอจาช่ามันเิมกลนะจเฮ้ยน้อง่กลข้ามถิ่นมาเลยเหรอวะก็นีจะได้ไม่ต้องตามหาเหนื่อยอ้าวพี่พูดอย่างนี้

我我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 